ล้นทะลักค่ะ
มีโรคอะไรบ้างครับในเด็กที่ป่วย
ตอนนี้ที่เจอกันเยอะๆก็ไข้หวัดใหญ่เบอร์หนึ่งเลยนะคะแล้วก็จะมี RSV มี HMPV ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นโรคในระบบทางเดินหายใจค่ะ
ซึ่งบางตัวก็ป้องกันได้บางตัวก็ป้องกันไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
ครับแล้วมันแพร่ระบาดกันยังไงครับเด็กไม่ปิดหน้ากากกันเหรอครับไม่ล้างมือเหรอครับ
ก็ส่วนใหญ่โรคในระบบทางเดินหายใจเขาก็จะแพร่เชื้อทางละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายหรือการไอจามลดกันนะคะซึ่งตามทฤษฎีเราก็อยากจะให้ทุกคนใส่แมสเนาะใส่หน้ากากอาจารย์แต่บางครั้งก็ต้องเข้าใจเด็กๆอะค่ะบางทีเขาก็หายใจไม่ออกบ้างเอาออกมาบ้างหรือบางคนที่เคยเห็นก็คือฮัดเชยเอาแมสออกมาแล้วก็ฮัดเชยค่ะเพราะกลัวแมสเลอะค่ะค่ะ
หรือว่าก็ติดแล้วก็แพร่ระบาดกันอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ
ใช่ถูกต้องค่ะอาจารย์
แล้วจากโรงเรียนมันไปไหนอะครับ
เด็กก็กลับบ้านค่ะเขาก็เอาเชื้อไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อทางเดินหายใจต่างๆก็ไปฝากคนที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นน้องเล็กๆที่นอนอยู่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็มีโอกาสเสี่ยงติดจากเด็กๆได้หมดเลยค่ะอาจารย์
งั้นกลุ่มที่เรากลัวนี่คือเด็กเล็กมากๆเนาะเพราะว่าพวกนี้เป็นแล้วก็จะรุนแรงได้
ใช่ค่ะ ใช่กลุ่มเสี่ยงค่ะ
ครับกับคนแก่แบบพี่เนี่ยเนาะ
อาจารย์ยังไม่แก่ค่ะ
ก็ มีความเสี่ยงที่จะเป็นรุนแรงนะ
ชนิดฉีดหรือชนิดใหม่ที่เป็นชนิดพ่นเนี่ยก็มีความปลอดภัยในระดับที่ดีเลยค่ะอาจารย์เขาก็ใช้กันมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
ทีนี้มันต้องฉีดทุกปีอาจารย์
ค่ะ
และเด็กมันไม่กลัวอาจารย์แย่เหรอเวลามาหาร้องไห้กระจอกงอแงไหมวัคซีนอื่นฉีดไข้เลือดออกฉีด2
ก็
เข็มก็จบ
ค่ะ
อีนี่ฉีดทุกปี
ใช่ค่ะเด็กบางคนก็คือแค่เดินเข้ามาในห้องตรวจหรือแค่ขับรถผ่านหมี3ตัวข้างหน้าเนี่ยก็จะเริ่มกลัวละก็จะเริ่มร้องไห้ก็จะมีเหมือนกันค่ะบางคนเขาก็จะจำได้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าแล้วเมื่อไม่ใช่เด็กคนเดียวที่มาฉีดวัคซีนทุกปี เริ่มจากคำถามแรกก่อนครับ 4 คนเหนื่อยไหม
อ๋อถ้าถามผมว่าผมไม่ค่อยเหนื่อย <laughs> แต่ต้องถามคุณแม่เขาฮะ อ่ะ แม่
ก็ ถ้าถามว่าก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยระดับหนึ่งค่ะแต่ก็เป็นความเหนื่อยที่เข้าใจได้ แล้วก็คิดว่าสี่คนกับความเหนื่อยที่มีเนี่ยออยคิดว่าโอเคคุ้มค่าอยู่ ค่ะ
มันมีช่วงที่เป็นสงครามไหมครับที่บ้าน
มีค่ะแต่ว่าคนเป็นแม่เอาอยู่นะคะ
เหรอครับ
จะเข้าไปเคลียร์ทุกอย่าง ได้
ครับ ทีนี้เวลาลูกสบายดีก็ดูยังมีความวุ่นวายขนาดนั้น
<laughs> ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะตามที่เห็น
เวลาป่วยเป็นไงครับ
จริงๆอ่ะ ป่วยนี่บ้านสงบนะคะ เพราะว่าทุกคนจะนอนเงียบไม่มีแรงที่จะโซนแบบนี้นอนทั้งวันแล้วก็ เชื่อฟังระดับหนึ่งเลย มากๆแบบกินแต่เขาสองเวลาเขาป่วยเขาค่อนข้างดีตรงเขายอมกินยา แล้วก็ให้ความร่วมมือในการรักษาค่อนข้างดีค่ะ จะปลุกดึกๆเช็ดตัวอะไรเงี้ยก็ไม่งอแง แต่ว่าข้อเสียก็คือพอคนหนึ่งเป็น อีกคนหนึ่งก็จะเป็น คนที่ใกล้จะหายและอีกคนหนึ่งก็เป็นขึ้นมา แล้วก็ที่ลำบากสุดก็คือติดมาที่ตัวเล็ก เพราะว่าอย่างพี่เนี่ยเขาเริ่มเข้าโรงเรียนตอนประมาณใกล้ๆ4 ขวบใช่ไหมคะ น้องเนี่ยเพิ่งเกิด น้องเนี่ยคือมีเคยเป็นมาครบทุกแทบจะทุกโรคแล้วค่ะ เพราะว่าติดมาจากพี่
คือน้องที่อุตส่าห์อยู่บ้านซึ่งไม่น่าจะติดอะไร
ใช่ แล้วเราก็พยายามแยกใช่ค่ะ
แต่มีคุณพี่เอามาฝาก
พอเราตรวจเจอปุ๊บเราแยกเลย แล้วก็จะให้พี่อยู่แต่บนห้องน้องก็คือแยกออกไปอีกห้องหนึ่งไม่ให้เจอหน้ากัน ก็ยังอุตส่าห์ติด
เพราะว่าการแยกไม่ค่อยสำเร็จการแยกในบ้าน
มันมีบางครั้งเหมือนกันค่ะคุณหมอที่ เหมือนจะสำเร็จหรือว่าติดแล้วน้อยมากๆอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่า mission ฉันแบบ perfect complete แต่ว่าบางทีอาจจะแยกไม่ทันรู้ช้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะติดไปก่อน อุปกรณ์ทุกอย่างว่าจะเป็นแปรงสีฟันอะไรเนี่ยทุกครั้งใช้เสร็จต้องเข้าเครื่องอบ UV เลยฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าบางอย่างมันกลัวว่ามันถูกโดนกันแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเชื้อมันจะติดต่อกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาดเพิ่มขึ้นในจังหวะที่เขาไม่สบาย
คือเราก็พยายามเต็มที่แต่มันบางทีมันก็ไม่รอด
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่รอด
ส่วนใหญ่ไม่รอด ครับทีนี้แม้เด็กอาจจะดูหงอยทำให้คุณแม่เนี่ยดูแลเขาได้ง่ายขึ้นและจิตใจแม่เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ เรียกว่า
เวลาลูกป่วย
จิตใจคือออยเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งคือเวลาลูกป่วยเนี่ยออยจะไม่ค่อยอยากให้เขา admit เท่าไหร่เพราะออยสงสารเขาที่ว่าจะต้องแบบโดนเจาะน้ำเกลือโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าออยรู้สึกว่ามันอยู่ในวิสัยที่เราคิดว่าเราไหวอ่ะออยก็จะใช้วิธีแบบ เช็ดตัว วัดไข้ทั้งทุกทั้งคืนนะคะเช็ดตัวกินยาอะไรเงี้ยจนสามารถควบคุมได้จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีพี่ทีคนเดียวที่เคย admit เพราะว่านางไม่ยอมกินข้าวแล้วคุณหมอก็กลัวว่าเขาจะขาดแบบเกลือแร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะชักก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ที่เหลือคือยังรอดอยู่ยังไม่ได้ใช้ประกัน
ต้องเคาะนะครับ
ต้องเข้า
แปลว่าคุณแม่ก็ใช้ฝีมือเต็มที่แหละเพื่อจะให้การดูแลลูกอยู่ที่บ้านได้
เต็มที่ค่ะ ใช่มีเครื่องพ่นยามีอะไรเงี้ยคือพยายามให้แบบทุกอย่างมัน เร็วที่สุดพอเขาเริ่มมีอาการที่เรารู้แล้วว่าอาการนี้เดี๋ยวคุณหมอต้องให้พ่นยาเราก็จะจัดการก่อนเลยค่ะเป็นแพทย์ประจำบ้านไปหนึ่งอัตรา
หมอประจำตัว
ใช่
คุณพ่อครับเวลาลูกป่วยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆก็จะสงสารเขาอะครับแล้วก็มันก็มีเรื่องว่า คือพอลูก พอลูกป่วยอะครับตอนเขาเข้าโรงเรียนเราจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาจะพลาดประสบการณ์อะไรบางอย่างของชีวิตเขาไปเราไม่ค่อยอยากให้เขาหยุดเรียนเท่าไหร่ครับผม แล้วก็ มันก็จะเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยความที่บ้านเรามีลูกตั้ง4 คนสมมุติว่าเริ่มติดมาคนหนึ่งเราจะจัดยังไงไม่ให้มันแพร่ไปอีก3 คนที่เหลือหรือว่า คือไม่ต้องพูดถึงผู้ใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่ติดแน่ๆ ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่แต่พอลูกแบบป่วยมานิดนึงเนี่ยเดี๋ยวสักพักผมเป็นด้วยละเพราะว่าผมนอนกับลูกชายอย่างเงี้ยครับผมก็ บางทีมันก็ทำให้แบบ ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันกับการป่วยครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นนานเป็นทีก็คือเป็นวีค แล้วก็ บางทีก็เป็นแล้วก็ต่อเนื่องเรื้อรังบางทีวนกลับมาแล้วก็กลับมาคนนี้เป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าจำนวนคนที่บ้านเยอะ มันก็ลำบาก
แต่ตอนนี้เราจะมีวัคซีนแบบพ่นจมูก คิดว่าลูกจะกลัวไหมครับถ้าพ่นจมูก
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่า เวลาเขาป่วยเนี่ยสิ่งที่เราจะปฏิบัติเขาประจำเลยก็คือพ่นยา แล้วก็มีพ่นจมูกเวลาเขาหายใจไม่ออก ฉะนั้นน่ะเขาคุ้นชินกับวิธีการอยู่แล้วค่ะ อย่างตอนจะมาเนี่ยออยถามเขาว่า ถ้าอีกหน่อยมีวัคซีนแบบพ่นเนี่ยน้องพี่ happy ไหมน้องพี่ครับ ถ้าอีกหน่อยมีวัคซีนน่ะลูกที่อีกแต่ก่อนหนูฉีด ตรงแขนน่ะ ตอนฉีดตรงแขนเจ็บไหม
เจ็บที่สุดในโลก
แล้วถ้าอีกหน่อยมันไม่ต้องฉีดแล้วลูกแล้วเขาใช้เป็นพ่นแบบซึดเข้าไปในจมูกน้องพี่รู้สึกไง
ไม่รู้
แต่ไม่ต้องฉีดแล้วไงต่อไปก็คุณหมอก็บอกว่าน้องพี่
อยากลองไหมอยากลอง
ถ้าต้องเลือกอะลูกเลือกระหว่างฉีดอย่างนี้ กับพ่นลงไปในจมูกอย่างนี้ เลือกอะไรครับ
พ่นจมูก
พ่นจมูกแล้วน้องพี่จะ happy ไหมลูก
แฮปปี้
แฮปปี้หันไปยิ้มให้ทุกคนหน่อย ไหนแฮปปี้หันไปยิ้มก่อน
ทีนี้วัคซีนตัวนี้นอกจากมันใช้ใน
ต่างๆคิดว่าเด็กน่าจะมีความสุขในการได้รับวัคซีนวิธีพ่นจมูกมากกว่าการฉีดแน่นอนค่ะอาจารย์
และสิ่งที่ดีสำหรับวัคซีนชนิดพ่นจมูกเนี่ยก็คือไม่เจ็บตัว แต่อาจารย์คิดครับมันมีอะไรดีกว่าวัคซีนชนิดฉีดอีกไหมครับนอกจากเรื่องไม่เจ็บตัวเพราะว่าเราต้องซื้อในราคาที่แพงขึ้นนะคุณออย
ค่ะใช่
มันแพงกว่าแบบฉีดครับมันมีอะไรดีครับ
ก็ คือเวลาเราพ่นเข้าไปในจมูกใช่ไหมคะวัคซีนเนี่ยเขาเป็นวัคซีนเชื้อเป็นเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนเลียนแบบการติดเชื้อโดยธรรมชาติแต่ว่าจะเป็นติดเชื้อแบบน้อยๆอะค่ะเพราะฉะนั้นพอพ่นเข้าไปปุ๊บเราก็จะมีภูมิคุ้มกันในจมูกเลยหรือที่เรียกว่า IgA นะคะอันนี้คือที่มากกว่าปกติ ที่วัคซีนดั้งเดิมแล้วก็เราก็จะมีภูมิทั่วๆไปคือ IgG แล้วก็ยังมีภูมิที่เหมือนการติดเชื้อก็คือมีภูมิระดับ T เซลล์ด้วยมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพได้มากกว่าจากข้อมูลของทางเนี้ยเขาก็พบว่าประสิทธิภาพได้ถึง 88% และภูมิก็ยังอยู่ได้ยาวถึง 1 ปีด้วยค่ะอาจารย์
พอฟุดข้างนี้ฟุดข้างนี้ปั๊บมันก็ไปอยู่ที่จมูกเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งจมูกเป็นทางติดต่อที่สำคัญ
ถูกต้องค่ะ
ของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ที่สองเป็นวัคซีนเชื้อเป็นพอพูดเชื้อเป็นทุกคนตกใจหมดเลยครับ
ค่ะคือถึงแม้ว่าจะเป็นวัคซีนใหม่ของประเทศไทยนะคะแต่ว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้กันมา 20 กว่าปีแล้วค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นข้อมูลความปลอดภัยเขาเนี่ยก็คือสูงเลยผลข้างเคียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เหมือนพ่นเข้าไปแล้วอาจจะมีอาการเหมือนเป็นหวัดนิดๆมีน้ำมูกมีจามเล็กน้อยซึ่งอาการเล็กน้อยมากเราก็สามารถหายไปได้เองนะคะส่วนในแง่ของวัคซีนเชื้อเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่เชื้อที่มีชีวิตเข้าไปแต่เชื้อเนี้ยมันน้อยมากแล้วมันถูกทำให้อ่อนแรงลงละถ้าในคนที่แข็งแรงดีไม่มีปัญหาโรคประจำตัวที่เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะก็สามารถที่จะรับวัคซีนได้ยกเว้นแค่ในกลุ่มภูมิคุ้มกันบกพร่องหญิงตั้งครรภ์หรือคนที่ได้รับพวกยาเคมีบำบัดเท่านั้นเองค่ะอาจารย์ที่เรายังต้องระวังอยู่ค่ะ
เราว่าเกือบทุกคนในฮอลล์นี้สามารถพ่นวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ชนิดพ่นจมูกได้
ใช่ค่ะเพราะทุกคนดูอายุยังไม่ถึง 49ปีค่ะ
ยกเว้นอาจารย์สุรางคณากับพี่ สองคนที่อายุเกิน นะครับ
ค่ะ
ครับ ก็
แล้วก็บางทีเขารู้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วว่าวันนี้เขาจะไปโดนฉีดยา ใช่ไหมลูก แล้วเขาก็จะแบบ คือเหมือนจะกล้าแต่ว่าก็หงอยแต่ว่าก็ อะไรแบบนี้ครับผมว่า คือถ้าเกิดมันมีอย่างที่บอกว่ามันมีทางเลือกที่เราสามารถเลือกให้เขาได้ ผมก็อยากจะลองดูนะอย่างปีหน้าเนี่ยบางทีเราก็วางแผนว่า หรือว่าเราจะลองดูเป็นแบบพ่นดูบ้างเพราะว่าที่ลองมา แบบฉีดก็คือมันโอเคแหละตัววัคซีนอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่า ถ้าลองแบบพ่นบ้าง อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตเรามันจะดีขึ้นง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับผม คือต้องคิดสภาพว่าแบบอยู่ในห้องแล้วมีลูกสี่คนที่กำลังจะเรียงคิวกันฉีดยาก็จะคือแค่ลูกคนเดียวนี่ก็จะแย่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพอคนนึงฉีดอีกคนนึงมันเห็นอยู่ไงคะคุณหมอ เหมือนกับยิ่งสยองอ่ะยิ่งเพิ่มความกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเวลาจะฉีดนะก็จะแยกแบบว่าผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ดูว่าเอาผู้หญิงฉีดก่อนเพราะว่ามันร้องเสียงเบากว่า เพราะคนลูกชายนี่มันจะร้องเสียงดังมากก็จริงๆก็เกรงใจเด็กๆคนอื่นเหมือนกันที่รอฉีดวัคซีนเขาคงจะตกใจเหมือนกันว่าทำไมคุณถึงเจ็บขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือนเป็นมหากรรมนะครับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในแต่ละปี
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากจะถามคุณบีมครับ ถ้า หมอให้เอาวัคซีนตัวนี้ใส่เข้าไปในรูจมูกแล้วพ่นเอง ทำได้ไหม
คือเห็นผมนี้ผมก็พ่นยาค่อนข้างบ่อยผมไม่รู้ว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกันไหมครับกับยาที่ใช้พ่นจมูก
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ไหมครับงั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า คือปกติเวลาแบบผมก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกไซนัสพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็คือจะใช้ยาพ่นบ่อย มันจะแสบไหมฮะคือยาพ่นตัวนี้ระดับหนึ่ง
น่าจะไม่แสบนะคะแล้วก็วอลลุ่มมันก็ไม่ได้เยอะด้วยค่ะข้างละ
อ่า
0.1 ซีซีเองค่ะ
อ๋อโอเคงั้น
ฟุตนะครับพอฉีดมันจะเป็นสเปรย์ฟุตเข้าไป
อ่า
แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งแต่ต้องสองรูนะ
ครับ
ต้องมาอีกรูนึงแล้วก็ฟุตเข้าไป
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันเป็นหัตถการที่ต้องมีคนเป็นคุณพยาบาลหรือว่าเป็นคุณหมอฉีดให้โดยเฉพาะนะครับหรือว่า
คือจริงๆนะตอนนี้เขายังอยากให้ฉีดในสถานพยาบาลอยู่นะคะ
อ่า
แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะก็แต่ณตอนนี้ยังเป็น
หมายถึงว่า
ด้วยความที่วัคซีนเขายังใหม่เนาะค่ะ
คือ ในอนาคตนะครับ
ในต่างประเทศเขา
สายพันธุ์ไม่ตรงก็อาจจะได้ประมาณสัก 50% เท่านั้นเองค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะลดความรุนแรงของการติดเชื้อได้ทำให้ไม่เกิดโรครุนแรงไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะคะแล้วก็บางครั้งอาจจะเป็นว่าเอ๊ะเราฉีดนานไปหรือเปล่าภูมิคุ้มกันเขาเริ่มค่อยๆตกลงไปแล้วหรือเปล่าก็อาจจะยังไม่เพียงพอที่จะป้องกันโรคได้ค่ะ